แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าเหนือเมืองโอคุสวะ ตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า ดูเมื่อจะฉีกขาดออกเป็นเสี่ยงๆด้วยรอยร้าวขนาดมหึมา ที่ตัดผ่านจากฐานถึงยอดตึก ผู้คนต่างเงยหน้ามองขึ้นไปอย่างหวาดกลัว คล้ายว่ารอยแยกเหล่านี้ไม่เคยมีมาก่อน
ซูซูกิ ช่างภาพหนุ่มผู้หลงใหลในสิ่งประหลาดกำลังบันทึกภาพรอยแยกด้วยเลนส์มาโคร เขาเห็นว่ารอยร้าวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงรอยแยกธรรมดา แต่เหมือนกับแผลฉีกขาดบนเนื้อหนังของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ คล้ายเส้นเลือดฝอยปรากฏอยู่ ในคืนนั้นเองซูซูกิฝันประหลาด เขาเห็นเมืองทั้งเมืองพังทลายลงกลายเป็นผุยผง และเขาก็ถูกดูดลงไปในรอยแยกขนาดใหญ่เบื้องล่าง ที่นั่นเขาเห็นดวงตาขนาดมหึมากำลังจ้องมองขึ้นมา ราวกับว่าเมืองทั้งเมืองเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่านั้น
เมื่อตื่นขึ้นมา ซูซูกิพบว่ารอยแยกบนผนังห้องนอนของเขา ปรากฏขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ รอยแยกนั้นเล็กเท่าเส้นผม แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากมัน
วันต่อมา รอยแยกเริ่มปรากฏขึ้นทั่วทั้งเมือง ไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่อง แต่รวมถึงถนนหนทาง สะพาน และแม้กระทั่งผิวหนังของผู้คน ซูซูกิเห็นชายคนหนึ่งกรีดร้อง เมื่อรอยแยกปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาอย่างกระทันหัน
แพทย์ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ พวกเขาสันนิษฐานว่าอาจเป็นเชื้อโรคประหลาด แต่ซูซูกิรู้ดีว่ามันไม่ใช่ เขาเริ่มคิดถึงความฝันของเขาและดวงตาที่จ้องมองขึ้นมาจากเบื้องล่าง
ซูซูกิตัดสินใจเดินทางไปยังใจกลางเมือง ที่ซึ่งรอยแยกที่ใหญ่ที่สุดปรากฏอยู่ เขาพบว่ารอยแยกนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหวลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง
เขาปีนลงไปในรอยแยกนั้นอย่างกล้าหาญด้วยความหวังว่าจะได้พบคำตอบ เมื่อลงไปถึงจุดหนึ่ง เขาก็พบกับผนังถ้ำที่ดูเหมือนจะถูกแกะสลักเป็นรูปดวงตา ขนาดมหึมาจำนวนนับไม่ถ้วน ดวงตาเหล่านั้นกระพริบช้าๆ ราวกับกำลังหลับใหล
ทันใดนั้น รอยแยกก็ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว ซูซูกิถูกบีบอัดจนแหลกเหลว ร่างกายของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของรอยแยกนั้น คล้ายกับเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยง สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา
เมืองโอคุซาวะกลับคืนสู่สภาพปกติ รอยแยกทั้งหมดหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพียงรอยยิ้มจางๆ บนใบหน้าของซูซูกิ ที่ปรากฏขึ้นบนภาพถ่ายสุดท้ายของเขา ซึ่งถูกทิ้งไว้ข้างถนน รอยยิ้มนั้นดูเหมือนจะสื่อถึงความพึงพอใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์จะจินตนาการได้